การติดตั้งพุกเหล็ก ขั้นตอนที่ 1 เจาะรู ขั้นตอนที่ 2 เป่าลมให้เศษปูนออกจากรู ขั้นตอนที่ 3 ใส่พุกเหล็กแล้วขันน็อตให้พุกบาน ขั้นตอนที่ 4 คลายน็อตพร้อมแหวนออก ขั้นตอนที่ 5 ประกอบงานที่จะยึดพร้อมขันน็อตล็อก การติดตั้งพุก drop-in ขั้นตอนที่ 1 เจาะรู ขั้นตอนที่ 2 เป่าลมให้เศษปูนออกจากรู ขั้นตอนที่ 3 ใส่พุกแล้วใช้ตัว setting ตอกที่สลักเดือย ขั้นตอนที่ 4 ประกอบงานที่จะยึดพร้อมขันน็อตล็อก การติดตั้งพุกตะกั่ว ขั้นตอนที่ 1 เจาะรู ขั้นตอนที่ 2 เป่าลมให้เศษปูนออกจากรู ขั้นตอนที่ 3 ใส่พุกตะกั่วลงไป ขั้นตอนที่ 4 ประกอบแป้นยึดแล้วไขสกรู การติดตั้งพุกเหล็กปลอกผ่า ขั้นตอนที่ 1 เจาะรู ขั้นตอนที่ 2 เป่าลมให้เศษปูนออกจากรู ขั้นตอนที่ 3 ใส่พุกที่รูเจาะแล้วใช้สตัดตอกลงไป ขั้นตอนที่ 4 ประกอบงานที่จะยึดพร้อมขันน็อตล็อก การติดตั้งพุกเหล็กปลอกเล็ก ขั้นตอนที่ 1 นำชิ้นงานมาวางยังจุดที่จะติดตั้ง ขั้นตอนที่ 2 ใช้สว่านเจาะผ่านรูชิ้นงานที่เตรียมไว้ ขั้นตอนที่ 3 เป่าลมให้เศษปูนออกจากรู ขั้นตอนที่ 4 คลายน็อตตัวเมียจนเกือบสุดแล้วสอดลงในรูคอนกรีตผ่านงานที่จะยึด ขั้นตอนที่ 5 ขันน็อตยึดชิ้นงานให้แน่น การติดตั้งพุกตะปู ขั้นตอนที่ 1 นำชิ้นงานมาวางยังจุดที่จะติดตั้ง ขั้นตอนที่ 2 ใช้สว่านเจาะผ่านรูชิ้นงานที่เตรียมไว้ เป่าลมให้เศษปูนออกจากรู ขั้นตอนที่ 3 ใส่พุกตะปู โดยคลายน็อตจนเกือบสุดแล้วใส่เข้าไป ขั้นตอนที่ 4 ตอกตะปูลงจนสุด ขั้นตอนที่ 5 ขันน็อตล็อกให้แน่น